อยู่เด้นี่หนังนี่หนังดีอยู่เด้
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ย₺APELIN OFFiCIAL ครับ
ดีก็บอกต่อๆกันไปสิคะ
เขาไม่ให้ spoil นะแม่
ให้คนไปดูเยอะ
เป็นหนังดีมันเรื่องมันดี
พี่พี่บอกว่าเมย์อย่าเพิ่งเมย์อย่าเพิ่งไปนะ พี่จะสัมภาษณ์
เรื่องมันดีแม่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์รถเมย์กับป้าลำพันธ์
ๆเขาเห็นให้ข่อยผู้ให้ให้
อืม
เขาเห็นให้ข่อยผู้ให้
นั่งก่อนแม่ นั่งกันเนี่ย
โอ้ยบ่หายดอก
เดี๋ยวเสียพันยืนบอกที่นี่กัน
เดี๋ยวเราเรานั่งก็พักตรงนี้ก่อนก็ได้นี่ให้แม่นั่งตรงนี้
ให้แม่ยืนรีวิวตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
มีฮอดฉากเว้าพร้อม
นี่ครับพี่น้องเพิ่งออกมาจากโรงโอ้ยสะออนดาราโอปแมนดาราอยู่พี่แม่สะออนดาราบึ้งเพื่อนคุณย่าเพื่อนเพื่อนธรรมดาป่ะนี่ครับพี่น้อง โอ้ดาราตัวเนี่ยโอ้ยสะอ่อน
ตาอ่อนเบิ่งแล้วน่าติดตาม
บ่ให้เว้า
ดูแล้วน่าติดตาม
อย่าเพิ่ง สิบเจ็ดค่อยมาดู บอกได้คำเดียวว่า
สิบเจ็ดมาดูกันใหม่นะคะ
หลอนพี่น้องแค่นั้นแหละ
จ้ะ
สมสมสมก็นอนสลาอยู่
ย้อน
โดโดอยู่กับเป๋าเนี่ยที่ไปใส่นี่เพิ่นจะไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมันไปใส่นี่พี่น้องเบิ่งจนจบเลยบ่นี่
ดูจนจบเลยค่ะ
ในรอบกี่ปีนี่
โอ้สามสิบปี
ในรอบสามสี่สิบปี
สี่สิบสี่
ป๊าด
คนกำลังออกมา
แม่ไปนั่งก่อนไหม
ไปนั่งก่อนไหมไป
เข้าใส่ละ
นี่นั่งนี่นั่งนี่
อยู่ดีเนาะ
นี่แหละนั่งนั่น
แม่จะเข้าห้องน้ำไหม
เข้า
ไปไปพาแม่ไปมา
เข้าห้องน้ำ
แม่จะเข้าห้องน้ำแม่จะเข้าห้องน้ำ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ นี่พี่น้อง เป็นยังไงเจ๊เพิ่งออกมาเมื่อกี้เป็นยังไง
ได้อยู่เด้ได้อยู่
ฮะ ในรอบกี่ปีนี่ก็ฟ้าเนี่ย
อุ้ย เอาจริงๆนะ
เออ
เฮาเบิ่งตอนนั้นเฮาเบิ่งหยัง
ในรอบอ่ะล่าสุด
ล่าสุดสัปเหร่อ
เออล่าสุดสัปเหร่อ
แต่ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะ
เอ้ยที่ที่หยดที่หยดสามเอ้ยที่หยดสอง
จักจักเดือนจักปีจักอย่างแล้ว
โอ้โดนแล้วโดนโดนโดนบ่ค่อยได้เบิ่งหนังคันบ่แม่นว่าคายอ้อก็บ่ได้มาเบิ่งนี่คือ
บ่
สุดยอดสุดยอด
เอ้ย
ผ่านผ่าน
บอกพี่น้องแน่บอกพี่น้องแน่เอาบอกพี่น้องว่า
มาเบิ่งมาเบิ่งผู้ใดบ่ทันได้มาเบิ่งก็ต้องมาเบิ่งคือว่าล่ะบ่บ่เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่แล้ว
เดี๋ยว จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เอ
ต้องมา
อต้องป๋าใช่ไหมเออสะอ่อนเป็นจั่งใดบอกพี่น้องแน่
ต้องมาครับ มีเทิงดราม่ามีเทิงระทึกขวัญ มีเทิงโอ้หลายอย่างครับ มีเทิงคติประจำใจ มีหลายหลายอย่างอะ
ครับ
ต้องมาดู ต้องดูครับ
คายอ้อ
ต้องดู ท่านจะได้รู้ว่าคายอ้อคืออะไร
อืมพี่นิยาเป็นยังไงบ้างหนูหนูดูแล้วหนูหนู
ก็สนุกค่ะ
ตื่นเต้น
เห็นหัวเราะแต่คุณย่าแค่นั้นแหละจบ
ใช่
พี่น้องมาเบิ่งได้พี่น้อง
ก็เฮ็ดบาปย่าข้อยให้
รถเมย์สัก
อือ
นิดหน่อยนิด
ข้อยขอติหน่อยหนึ่ง
พูดให้ฟังนิดนึง
ข้อยขอติแนวเดียว
นิดเดียว
หนังดีมาก แต่ขอติน้อยเดียว
เออ
ทรงผมย่าข้อยบ่ บ่ผ่าน
เขาบ่ให้เว้า
ทรงผมย่าข้อยแบบหัว หัวหยองกับเราทางไกลแรง
แล้วฉากสุดท้ายงามอยู่เดะล่ะฉากอยู่คายอ้อ
เออ ฉากอยู่คายอ้อนั่นงาม
ให้มาเบิ่งแม่นบ่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย
แม่นแม่น
ฉากตอนสอนบท
แต่ฉาก ฉากตอนสอนนั่นบ่ได้เลย
ก็บ่เมกอัปให้เลาแหน่
แปดกิโลเอง
นี่พี่น้อง
อะไร
รถเมย์ขอตีอย่างเดียวนะครับ มาเบิ่งเอา
แม่
ดิย่าทำไมหัวเราะคุณย่า
ไม่รู้
สะออนขณะนี้เวลาสามจะสี่ทุ่มแล้วครับ
อีกแปด
โอ้ยสิบเอ็ดกิโลพี่ยังไม่รู้จักอยู่ตรงไหน
อะไร มันจะสี่ทุ่มเลยนะเขาจะปิดห้างแล้วนะ
แล้วบัตรจอดอยู่ไหนอะ บัตรจอดรถอยู่ในรถ
ไม่ได้ไปห้าง
อืม
ไปไปไปถ่ายรูปหน้า backdrop ไป
ไปแม็กดอกว่าได้ท้ายของเขาตีเนี่ยน้อง
เอาแล้วย่าล่ะ
มันก็พาหนูไปหาซื้ออะไรก่อน
คุณย่าเข้าห้องน้ำอยู่ คุณย่าเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำที่ไหนอะ
นี่ไงที่จะไปเขาบ่ล่ะ
เดี๋ยวมองปิดยัง
นี่ครับพี่น้อง
มันสี่ทุ่มแล้วมันปิดแล้ว ปิดแล้วลูก
เขาปิดแล้ว
อะไรนะ
เอามันดูดูดิ
นี่ครับพี่น้อง
UFO ไหนแม่ที่อยู่ ไม่รู้
เดี๋ยวรอคุณย่าก่อนคุณย่าเข้าห้องน้ำอยู่
โทรอะไรไหนอะ
เราเข้าห้องน้ำอยู่
ไม่รู้เสีย
แสดงว่าบอต้องเข้าห้องนี้แน่นอนเลยแสดงว่าอีอีหลาอีก็ต้องอยู่ห้องนี้แน่นอนนี่นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้โอ้ เมื่อกี้ออกมาโอ้มีคนขอถ่ายรูปดำดาราใหญ่ตัวมาธรรมดาตัวคุณแม่เอ้ยผลมาแล้วเออดาราโอ้ยมาธรรมดาแต่เนี่ยนอนสลานอนสลา
ผมเมื่อก่อนนะ
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น
ป้าแม่ป้าเฮาป่ะป้าป้าป่ะเราจะไปบังแบงค์ดอฟเราจะได้บางอย่าง
แม่ครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับ แม่ชอบไหม
ดี
เนาะ
โอเค
ขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวก็โปรโมทไปนะ วันที่สิบเจ็ดให้คนไปดูเยอะๆ
อ่า
ทุกโรง
นี่พี่น้องผู้กำกับพี่น้อง
ทุกโรง
ทุกโรงภาพยนตร์ ทั่วประเทศ
ครับ
ขอให้ได้พันล้าน
โอ้ยแล้วขอให้แม่ได้กลายเป็นเศรษฐี
ทีมงานเรา ขอบคุณทีมงานพี่แหม่มแล้วก็เปิ้ล
นี่ครับพี่น้อง
แล้วก็อะ
ไปละ
ค่ะเอาขอบคุณมาก ๆนะ
ครับ แม่ครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับแม่ แม่กลับวันไหน
นี่แหละ
จะกลับตอนนี้แหละ
อ๋อกลับเลย ครับ เดินทางปลอดภัยเช่นกันครับแม่
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
นี่ไม่วันนี้เพิ่นไก่จะออกมาไปเนาะ
จะบอก
ออกนี่ถ้าออก
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
นี่ออกนี่
เรากลับเลยไหม
ไป
ทีมงานเรามา เรามีออจอสิงแค่นี้แหละ
อันไงเขาเนี่ยเขาปิดแล้ว
ไป
จะรอเขาไหมล่ะ
รอไผ
ไป
จะรอใครเราไม่ได้
ไว้รอบ่ได้นี่
ไป
โอ้อีกนาน
เพราะว่าบอสต้องอะไรกับอีหลาต้องอีกโดน เราต้องอีกโดนอยู่นี่ครับพี่น้องสี่ทุ่มกว่าแล้วสี่ทุ่มไปเอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนิด
ครับบักหลาโอ้ย
อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาช่องหมอเพื่อนเพื่อน OFFiCIAL
ดูแลตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น ดูแลตื่นเต้นไหมคะ ไป เราก็กลับบ้านพักผ่อนเหนื่อย
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินอะไรตอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดไปดูกันอีกนะ
อะไรนะแม่เอาสวัสดีอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
น้องอุ้มอิ่มจ้ะ
อืม
มันเสียงเสียงคุณยาแบบ เสียงเต็มมาก
เป็นยังไงน่ากลัวไหมอะ
สนุกไหมครับ
มันร้อนร้อนน่ากลัวไหม
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่วันเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องผมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ